สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวเราทำต้มยำนะครับต้มยำใบมะกรูด นะครับ กินหมดเลยครับ กินแบบว่ากินทุกอย่างนะ นะครับครับ อันนี้คือ มัน นะครับ มันกุ้งนะนะมันที่หัวกุ้งเดี๋ยวเราจะใส่หมดถุงเลยนะนะครับจะใส่หมดถุงเลย เอาไหมครับ ครับผมครับ นะตั้งกระทะนะครับใส่สมุนไพรเราลงไปเลย นะ แล้วเราก็จะใส่เกลือนิดหน่อย นะครับ เกลือนะนิดหน่อยนะครับ ครับ เราจะใส่มันกุ้งลงไปเลย นะ นี่ครับ จะเป็นมันหัวกุ้งอย่างเดียวนะ ครับผม ครับผมสุกแล้วเราก็จะมาปรุงครับพริกเผา ใส่ไปเลยครับพริกเผา นะครับน้ำปลา ครับ แล้วก็น้ำตาลนะน้ำตาลชูรส ครับผม เดี๋ยวดูมาสีสันกันดีๆนึงนะ ครับ นะ ใส่พริกเผาไปแล้วนะก็จะข้นๆอย่างนี้เลยนะ นะข้นๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเห็ดนะ ครับผม ครับ แล้วเราก็จะใส่ ปิดท้ายด้วยคาร์เนชั่นนม นะ ความเพิ่มความเข้มข้นไปอีกนิดนึง นะ นะ สีสวยแล้วครับนะครับ นะ นี่คือต้มยำนะครับ ต้มยำมันกุ้งนะ ครับนี่ครับ เป็นต้มยำมันกุ้งนะ จะเป็นข้นๆอย่างนี้เลยนะนะเนี่ยข้นๆอย่างนี้เลยครับ รับรองได้ ความดัน ท่านจะมา โดยฉับพลัน เราก็จะเพิ่มนะฮะ ครับ นะ ด้วยพริกทอดนะหอมๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ บีบมะนาว ปิดท้ายนะครับ มะนาวปิดท้ายนะ เพราะว่าตอนที่เราต้มเนี่ย มะนาวเนี่ย ต้มไม่ได้มันจะขมนะ เราก็จะมาบีบ เพิ่มนะอรรถรส นะครับ เพราะว่ามะนาวเนี่ย จะหอมนะเป็นตัวชูโรงอย่างดีนะครับ เดี๋ยวมือหน้านะครับมือหน้า รอบหน้ารอบหน้าถ้ามีเวลา คนมันเยอะนะ มันไม่มีเวลาทำแบบคลิปต่อเนื่องนะ ครับ ครับ หน้าตาครับ ครับ ครับ มันอ้วๆครับ ครับ มันนะครับนี่คือ ต้มยำสมุนไพรนะครับ นะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยเราจะซอยนะกินได้เลยนะ นะครับ นะครับ มันกุ้งนะครับ เฮ้ย ครับ อือหือ ขอ ฝรั่งอีกนิดหน่อยครับ เพราะว่าผมชอบกินสมุนไพรนะ นะครับ ดูครับ คุณคิดว่า มันคลุกข้าวเนี่ยมันจะขนาดไหน ฮะ นี่คือมันกุ้งนะครับ มันกุ้งนะ โอ้ย สุดยอดครับ สุดยอดของคอเลสเตอรอล <laughs> กินได้นะครับนานๆกินทีนะครับ อย่ากินทุกวันนะครับเพราะว่า ความดันท่านขึ้นแน่นอน คอเลสเตอรอลท่านขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันกุ้งล้วนๆยอดครับ